หนูแต่งงานแล้วนะพ่อ นี่พี่เต๋อ
ทำงานอะไรเรา
รับจ้างขนของอะ
ก็ดี อาชีพสุจริตนะ
ไปเอากับมันมาเหรอ
นี่อาชีพกูนะเว้ย มึงหึงมึงก็ประสาทแดกแล้ว800นะ ราคาเดิม
มายไม่เคยคิดนอกใจพี่เต๋อเลยนะเว้ยแค่อยากทำงานหาเงิน จะได้ไม่ต้องอยู่กันเหี้ยๆแบบนี้ไง
เดี๋ยววันนึงพอมึงเจอไอ้ตัวรวยๆมึงก็จะทิ้งกูไปใช่ไหม
แล้วมึงเลี้ยงกูได้ปะล่ะ
ไหวเปล่า
ไหวสิ
ไหวเปล่า
แล้วที่บ้านทำอะไรอ่ะ
แม่เป็นช่างแต่งหน้า แม่ส่งหนูไปเรียนโรงเรียนนั้นให้อายคนอื่นเขาทำไมอ่ะในเมื่อแม่ไม่มีปัญญาจ่ายค่าเทอมเหมือนที่แม่คนอื่นเขาจ่ายให้ด้วยซ้ำ
ถ้ารักมายจริง สัญญาได้ปะว่าจะเลิกปล้น
รอบนี้ปล้นได้เท่าไหร่กูให้มึงหมดเลย
ทุกคนก็มีเรื่องที่ไม่อยากบอกใครทั้งนั้นแหละ
ไปเอามาจากไหนอะ นี่มึงไปปล้นมาอีกแล้วใช่ปะ
มึงจะอะไรนักหนากับกะหรี่วะไอ้เต๋อ
อะไรก็ได้อะอย่าทิ้งเราได้ปะเราไม่เหลือใครแล้วอะ
ถ้าเธอรักใครมากสักหนึ่งคน และผลคือเขาจะไป ขอแค่สักครั้งที่ยังน้อยเธอสุขใจแม้ทำได้เพียงตอนสุดท้าย
เฮียมึงไม่ทำตามแผนวะ
ก่อนจะลาไม่ว่าเธอจะพูดอะไร คำไหนก็ยอมโดยดี
มา มึงเจอกูเฮีย
ที่ผ่านมามันมีอะไรจริงบ้างอะ
คำไหนก็ยอมโดยดี